Let me take you floating on a river in golden age.
I have been asked to share my thoughts about
ฉันได้ ถูกขอ ให้แบ่งปันความคิดของ ฉันเกี่ยวกับชีวิต
life in paradise,
ในสวรรค์
how it was and how it will be once again
ชีวิตในสวรรค์เคยเป็นอย่างไร และจะเป็นอย่างไรอีกครั้งในไม่ช้า
soon, with particular emphasis upon
ด้วยการเน้นย้ำเป็นพิเศษเกี่ยวกับการ
transition,
เปลี่ยนผ่าน
how we move from one life
เราเคลื่อนจาก ชีวิตหนึ่งไปสู่ชีวิตถัดไป
to the next.
อย่างไร
And I suppose the first transition we experience, which is
และฉันสมมุติ การเปลี่ยนผ่าน แรกที่เรามีประสบการณ์
the big transition,
ซึ่งเป็นการเปลี่ยนผ่านที่ยิ่งใหญ่
is the move from the soul world
เป็นการเคลื่อนจาก โลกวิญญาณ
to the physical world.
สู่โลกทางกายภาพ
So coming from a region of complete silence,
เป็นการมาจากอาณาเขตของความเงียบอย่างสมบูรณ์
complete stillness,
ความนิ่งอย่างสมบูรณ์
into a world where
เข้ามาสู่โลก
we have expression
ที่เรามี การแสดงออก
and we have experience.
และเรามีประสบการณ์
Coming from a place where we are in the incorporeal form,
การมาจากสถานที่ ที่เราอยู่ในรูปที่ไม่มีตัวตน
taking a physical body,
ได้รับร่างกาย ทางกายภาพ
and for the very first time
และเป็นครั้งแรกสุด
experiencing the world,
ที่มีประสบการณ์กับโลก
the physical world, through sense perceptions.
ทางกายภาพ ผ่านการรับรู้ของประสาท สัมผัส
So just imagine, just recall
เพียงแต่จินตนาการเพียงแค่หวน
what that experience was like.
คิดถึงว่าประสบการณ์นั้นเคยเป็น เช่นไร
Coming from a sea of silence
การมาจากทะเลของ ความเงียบ
and then landing
แล้วก็เข้ามาสู่ทารกในครรภ์
into a fetus in a womb. And then as the physical body is born,
แล้ว ขณะที่ร่างทางกายภาพ ถือกำเนิด
for the very first time,
เป็นครั้งแรกสุด
looking through
ที่มองผ่านดวงตา
eyes, and also hearing through ears,
และ ได้ยินผ่านหูด้วย
and of course taste, touch and smell.
และอย่างแน่นอนลิ้มรสแตะสัมผัสและได้ กลิ่น
But just recall, just think of that very first experience
เพียง แค่ หวนคิดถึงประสบการณ์แรกสุดนั้นที่ฉัน
when I, the soul,
ดวงวิญญาณ
would look through physical eyes
จะมองผ่านดวงตาทางกายภาพ
of this body costume.
ของเครื่องแต่งกายของร่างกายนี้
And just imagine what would be
และเพียงแค่จินตนาการว่า
the drishti of your very first parents
ดริสตี ของพ่อแม่แรกสุดของ
in the entire cycle.
เราในทั้งวงจรจะเป็น
So let's say, for example, your very first parents were
เช่นไรตัวอย่าง เช่น พ่อแม่แรก สุดของเราคือลักษมีและนารายณ์
Lakshmi and Narayan. Lakshmi Narayan the first.
ลักษมีนารายณ์ที่ หนึ่ง
So just imagine how
ดังนั้นเพียงแค่จินตนาการว่าดริสตีของพวกท่าน
clean, how pure their drishti would have been
ที่มีต่อเธอจะ สะอาดแค่ไหนบริสุทธิ์แค่ไหน
towards you. Such a clean feeling of
ความรู้สึก
welcome.
ของการต้อนรับที่สะอาดมาก
So pure, so divine,
บริสุทธิ์มากสูงส่งมาก
no attachment
ไม่มีความผูกพันยึดมั่นจาก
from the parents,
พ่อแม่
no sense of clinginess,
ไม่มีความรู้สึกของการยึดติดไม่มีความรู้สึกของการ
no sense of possessiveness or ownership over you.
เป็นเจ้าของ
How clean that drishti was,
หรือสิทธิครอบครองเหนือเธอดริสตีนั้นสะอาดอย่างไร
how inviting it was,
น่าดึงดูดอย่างไร
and how easy it was to simply to slip into
และง่ายแค่ไหนที่จะเพียงแต่เข้าไป
that body
ในร่างกาย
and become part of the family.
นั้นอย่างเงียบๆและกลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว
So such a beautiful way to transition
เป็น วิธีที่สวยงามมากสำหรับการ
from the world of silence
เปลี่ยนผ่าน จากโลกแห่ง ความเงียบ
into the world of matter.
เข้าไปสู่โลกของวัตถุ ธาตุ
And then, of course, as life progressed,
และอย่างแน่นอน ขณะที่ ชีวิตดำเนินต่อไปเราเรียน
we learned how to use the physical body.
รู้วิธีที่จะใช้ร่างกาย ทางกายภาพ
And so learning to come into action and interaction,
และเรียน รู้ที่จะเข้ามาสู่การกระทำและการปฏิสัมพันธ์
seeing how this
ด้วยการมองเห็นว่าเครื่องจักรของร่างกายนี้
body machine works,
ทำงานอย่างไร
learning how to use the body for the first time, to use the legs, the arms,
เรียน รู้วิธี ที่จะใช้ร่างกาย เป็นครั้งแรก การใช้ขาแขนและอื่นๆ
etc. And how easy it must have been
และง่ายแค่ ไหน
to make that transition and become a human being.
ที่จะทำการ เปลี่ยนผ่านนั้น และกลายเป็นมนุษย์
We formed relationships, we formed
เราสร้างความสัมพันธ์
roles and responsibilities
เราสร้างบทบาทและความรับผิด
as we went through life.
ชอบ ขณะที่เราไป ผ่านชีวิต
And then, of course, the time comes
และแล้วอย่างแน่นอนเวลา มาถึง
when it is time for the soul
เมื่อเป็นเวลา สำหรับดวงวิญญาณ
to leave that particular
ที่จะจาก
body costume,
เครื่องแต่งกาย ของร่างกายนั้น
to leave that body machine.
ที่จะออกจากเครื่องจักร ของร่างกาย
And Baba has told us
นั้นและบาบาได้ เคยบอกเราว่า
that as the time approaches for the soul to leave a particular body,
ขณะที่เวลา เข้ามาใกล้ สำหรับดวงวิญญาณที่จะออก จากร่างนั้น
you receive a vision
ลูกได้รับนิมิต
of becoming a baby.
ของการกลายเป็นทารก
The vision will be, I will soon become a baby once again.
นิมิต เป็นว่าใน ไม่ช้าฉันจะกลายเป็นทารกอีกครั้ง
And so you are prepared.
และดังนั้นเธอเตรียมตัว
You are prepared to leave, and also the family members would also be aware
ที่จะจากไป และ สมาชิกครอบครัวของเธอก็รู้ด้วยว่า
that soon it is time for this one
ในไม่ช้า เป็น เวลาสำหรับผู้นี้ที่จะเคลื่อนย้ายและ
to move on and to leave.
จากไป
And Baba has called this as a very easy
และบาบาเรียกสิ่งนี้ว่า
and painless departure,
เป็นการจากไปที่ง่ายดาย มากและไร้ความ
rather like a hair being pulled through butter.
เจ็บปวด เหมือนการดึงเส้นผมออกจาก
And I remember once seeing in Madhuban, I think this was back in
เนย เวลานี้ ฉันจำ ได้ครั้งหนึ่งในมัทุบัน ฉันเคย
early 83,
คิดว่าถอยกลับไปประมาณ
a Bhakti film was shown
ต้นปี 83 ภาพยนตร์เกี่ยว
in the meditation hall.
กับบักตีถูกฉายใน Meditation Hall
And in one of the scenes that was shown,
และในฉากหนึ่งที่แสดง
a king was departing.
ให้เห็น
A king was about to leave the body.
ราชากำลังจะ จากไป ราชากำลังจะออกจา กร่าง
And the scene was this, that the king was lying on his bed
และฉาก นั้น ราชากำลังนอนอยู่บนเตียง
in his room, his quarters,
ของท่าน ในห้องของท่านที่อยู่ของท่าน
his chamber, and the close members of the family
ในที่พำนักของท่าน และสมาชิกครอบครัวที่ใกล้ชิด
and a few others were standing
และคนอื่นสองสาม คนกำลังยืนรอบเตียงของท่าน
around his bed in a semicircle.
เป็นครึ่ง วงกลม
And the king was giving and taking drishti
และราชากำลังให้และรับดริสตีจากแต่ละคนในครึ่งวงกลม
from each one in that semicircle
นั้น
as a way of saying
เป็นวิธีของการกล่าวลา
farewell.
And then as he
และแล้ว
received and gave drishti from the last person in that semicircle,
ขณะ ที่ท่านรับและ ให้ดริสตีจากคนสุดท้ายในครึ่ง
then the film showed how his eyes very gently closed,
วงกลมนั้น แล้วภาพยนตร์ก็แสดงให้เห็นวิธีที่ดวงตาของท่านปิดลงอย่าง
and the special effects
อ่อนโยน
demonstrated how the soul left the body
มาก และเทคนิคพิเศษแสดงให้เห็นวิธีที่ดวงวิญญาณออกจากร่างและจากไป
and went away. And then the family members in the room, they just simply
และ แล้วสมาชิก ครอบครัวในห้องนั้นก็เพียง แต่
shuffled out of the room
เดินลากเท้าออกจากห้องนั้น
or gracefully made a departure,
หรือจากไปอย่างสง่า งาม
and that was it.
ก็เท่านั้นเอง
And so no feeling of
และดังนั้น ไม่มีความรู้สึกของ
loss, no feeling of
การสูญเสีย ไม่มีความรู้สึกของการขาด
missing.
หายไป
One is very aware it's time to go,
เรารู้ดีว่า นั่นเป็นเวลาที่จะไป
and now that soul
และเวลานี้ดวงวิญญาณนั้นได้รับอีกร่างหนึ่งแล้ว
has taken another body. And this reminded me of those
และสิ่งนี้เตือนฉันถึงเวลาที่น่ามหัศจรรย์
amazing times when we used to witness
เหล่านั้น ที่เราเคยเป็น
how BapDada would leave the body.
พยาน ว่า บัพตดาจะออกจากร่าง
And sometimes you really have to pinch yourself
อย่างไร ที่บางทีเธอต้องหยิกตัวเธอเองอย่างแท้จริง
to remind yourself that, wow, that actually happened.
เพื่อเตือน ตัวเธอเองว่าว้าวสิ่งนั้นได้
And we witnessed it so many times through our eyes.
เกิดขึ้นอย่าง แท้จริงและเราเป็นพยานสิ่งนั้นหลายครั้งอย่างยิ่งด้วยดวงตาของเรา
How royal was BapDada's departure,
การจากไปของบัพดาดาสูง ศักดิ์ แค่ไหน
where he would, of course, be sitting on the gadi, on the stage,
อย่างแน่นอนท่านจะนั่งบนกัดดีบนเวที
and many of the seniors, Dadis, senior brothers, and so on,
และ senior มากมาย daddy senior brother และอื่นๆ
would be sitting around BapDada,
จะนั่งล้อม รอบ บัพดาดา
and how he would just give drishti
และ วิธีที่ท่านจะให้
to all of those who were nearby,
ดริสตีกับผู้ที่อยู่ใกล้
saying farewell in that moment of drishti.
กล่าวลาในช่วง เวลาของดริสตีนั้น
And then the eyes would close
และ แล้วดวงตาก็จะปิดแล้วท่านจะจาก
and he would depart.
ไป
So for me, it was also like kind of modeling.
ดังนั้น สำหรับฉันนั่นเป็นเหมือนแบบจำลอง
BapDada was modeling.
บัพ ดาดาเป็นแบบจำลองว่านี่คือวิธี
This is how to depart.
ที่จะจากไป
This is what a royal departure is like.
นี่เป็นเหมือนการจากไปที่สูง ศักดิ์
And that's what we have experienced for
และนั่น เป็นสิ่งที่เราเคยมีประสบการ
so many lives in the golden age and the silver age,
ณ์สำหรับ หลายชีวิต อย่างยิ่งในยุคทองและยุคเงิน
simply moving from one
เพียงแต่เคลื่อนไปจากร่างหนึ่งไปสู่ร่างถัดไป
body to the next to play the next role.
เพื่อเล่นบทบาทถัดไป
And of course, why there is no pain, no suffering?
และ อย่างแน่นอน ทำไมจึงไม่มีความเจ็บ ปวดไม่มีความทุกข์ทรมาน
Because there is no desire.
เพราะไม่มีความปรารถนา ใด
And I'd like to share also an interesting
และฉันอยากจะแบ่งปัน
anecdote I
เรื่องราวที่น่าสนใจด้วย
once heard, and I think it was
ครั้งหนึ่ง ฉันได้ยิน
Jagdish Bhai sharing this,
ฉัน คิดว่าเป็นแจ็คดิสไป แบ่งปันสิ่ง
where he described one of the differences between
นี้ เมื่อท่านอธิบายหนึ่งในความแตกต่างระหว่างยุคทองและยุคเงิน
golden age and silver age. So consider the scene
พิจารณาฉาก
that you are a mother
ที่เธอเป็นแม่
and your child in the golden age is playing with 4
และ ลูกของเธอใน ยุคทอง กำลังเล่นกับเด็ก
or 5 other children.
อื่นๆนะ4 หรือ 5 คน
And you observe this scene
และเธอก็เฝ้าดูฉากนั้น
and you enjoy
และเธอเพลิดเพลินกับการ
seeing all these children playing together.
มองเห็น เด็กๆเหล่านี้ ทั้งหมดกำลังเล่น
And now fast forward
ด้วยกัน และเวลานี้
Same scene in the Silver Age.
ไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ฉากเดียวกันในยุคเงิน
You are a mother,
ท่านเธอเป็นแม่
your child is playing with 4 or 5 other children.
ลูกของเธอกำลังเล่นกับเด็กอื่นๆ 4-5 คน
But when your vision
เมื่อสายตาของเธอจับจ้องไปที่
falls upon the child that you have given birth to,
เด็ก ที่เธอให้กำเนิด
your vision lingers a bit more,
สายตา ของเธออ้อยอิงเล็ก น้อย
and there is the subtle thought
และมีความคิดที่ละเอียดอ่อน
and the subtle feeling that,
และความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนว่า
out of these 5 children,
ในบรรดาเด็กๆ 5 คน
this
เหล่านี้
one is mine.
ผู้นี้เป็นของฉัน
It's not even a word,
นั่นไม่ได้เป็นแม้แต่
it's not even a
คำพูด
attachment, but that sense of being pulled
นั่นไม่ใช่ แม้แต่ความผูกพันยึดมั่น แต่ความ
towards someone or something
รู้สึกของการ
is beginning to manifest.
ถูกดึงไป หาใครบางคนหรือบางสิ่งกำลังเริ่มต้นแสดง
So imagine how clean we are in the Golden Age,
ให้เห็น ดังนั้นจินตนาการว่าเราสะอาดแค่ไหนใน
where not even that thought or feeling is there
ยุคทอง เมื่อ ไม่มีแม้แต่ความคิดหรือ ความรู้สึก
with those with whom we may have spent many, many years.
กับ ผู้ที่ เราอาจจะใช้เวลาหลายหลายปี
And so true Jivan Mukti,
กับผู้นั้น และดัง นั้น การหลุดพ้นในชีวิตที่แท้จริงเมื่อเราเคลื่อนจาก
when we move from one life to the next,
ชีวิตหนึ่งไป
neither the soul who is moving on
สู่ชีวิต ถัดไป ไม่ทั้ง ดวงวิญญาณที่กำลังเคลื่อนไป
nor the family members
และสมาชิกครอบครัวที่จะรู้สึก
feel any sense of loss.
ถึง
And Baba has also told us that the body is
ความสูญเสีย ใดและบา บาได้บอกเราว่า ร่างกายถูก
dealt with very quickly.
จัดการ
With electricity, the body is finished.
อย่างรวดเร็ว มาก ด้วย กระแสไฟฟ้าร่างกายจบ สิ้น
And so there's just the awareness of,
และดังนั้น
yeah, it's a costume,
มีเพียงการ ตระหนักรู้ว่า
I leave one,
เวลานี้
I take the other one.
นั่นคือเครื่องแต่งกาย
And so the whole matrix of life is so beautifully
ฉันออกจากเครื่อง แต่งกายหนึ่งและรับอีกเครื่องแต่งกายหนึ่ง และดังนั้นแหล่งกำเนิดทั้งหมดของชีวิตถูกทำให้สมดุลและเชื่อมต่อกันอย่างสวยงามอย่างยิ่ง
balanced and interconnected. Human beings, animals, birds, all of nature, the five elements,
มนุษย์ สัต ว์ นกธรรมชาติทั้งหมด และวัตถุธาตุทั้งห้าทุกสิ่ง
everything interwoven together in a wonderful tapestry,
ถูกผสมผสานเข้าด้วยกันในสิ่งทอที่น่ามหัศจรรย์
and each one simply offering
และแต่ละสิ่งเพียงแต่ให้
the best of itself to the other.
สิ่งที่ดีที่สุดของตนเอง กับอีกสิ่งหนึ่ง
And since we are so clean in the Golden Age,
และ เนื่องจากเราสะอาดมากใน ยุคทอง
it's as though the energy of life just simply moves through us,
เป็นราวกับว่าพลังงานของชีวิตเพียงแต่เคลื่อนผ่านเรา
flows through us, and we don't block it in any way
ไหล ผ่านเรา และเราไม่ขัดขวางสิ่งนั้นในทุกวิธีด้วยความรู้สึกใดของความ
with any sense of personal desire. So even I wouldn't use the word transition, it's simply a continuous flow,
ปรารถนาส่วนตัวดังนั้น แม้ว่าฉันจะไม่ใช้คำว่าการเปลี่ยนผ่านนั่นเป็นเพียงการไหลไปอย่างต่อเนื่อง
a continuous sharing of our individual personal beauty,
การ แบ่งปันอย่างต่อเนื่อง
adding
ของความ
to the wonder of the great tapestry of life,
งาม ส่วนตัวของเราแต่ละคนเพิ่มเติมความมหัศจรรย์ของสิ่งทอที่ยิ่งใหญ่ของ
the greatest civilization in human history, and that is the golden aged deity
ชีวิต อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์และนั่นคือ
civilization. So I am Yogesh, currently in Istanbul.
อารยธรรมยุคทองดังนั้น ฉันคือโยเกชเวลานี้อยู่ในอิสตันบูลอมชันติ
Om Shanti.
The Crown of Consciousness continues.
มงกุฎแห่งจิตสำนึกดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง
We lived together for a long time.
เราใช้ชีวิตด้วยกันเป็นระยะเวลาที่ ยาวนาน
With our kingdom family.
กับครอบครัวในอาณาจักรของเรา
And with the family of our palace.
และครอบครัวในพระราชวังของเรา
Time touches the body very slowly.
เวลาแตะสัมผัสร่างกายอย่างช้าๆ
And then the moment arrives
แล้วเวลาสำคัญก็ มาถึง
to leave the body
ที่จะออกจาก ร่าง
and take a new one.
และรับร่างใหม่
The crown of the family has been passed.
มงกุฎของครอบครัวถูกส่งต่อ
A subtle shift is felt
การเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนรู้สึกได้
as child now becomes father.
เนื่องจากลูกในเวลานี้กลายเป็นพ่อ
And father soon will become a child.
และพ่อในไม่ช้าจะกลายเป็นลูก
Honored
ให้เกียรติ
and honorable.
และได้รับเกียรติ
It is a simple act
นั่นเป็นการกระทำที่เรียบง่าย
of slipping from one costume to another.
การเปลี่ยนจากเครื่องแต่งกายหนึ่งไปสู่อีกเครื่องแต่งกายหนึ่ง
Elegant, with ease and grace.
งดงามด้วยความง่ายดายและความสง่างาม
We are aware of each other's presence
เราตระหนักรู้ถึงการดำรงอยู่ของกันและกันเสมอ
always.
A cocoon of love encircles us
รังไหม แห่งความรักล้อมรอบเรา
as we sit,
ขณะที่เรานั่ง
prepared for this sweet transition.
เตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนผ่านที่แสนหวานนี้
I see my father close the eyes of his costume.
ฉันมองเห็นพ่อของฉันปิดตาของเครื่องแต่งกายของท่าน
And gently slip out.
และค่อยๆหลบออกไปเงียบๆ
A new body awaits
ร่างใหม่รออยู่
in the mother's womb nearby
ในครรภ์ของแม่ที่อยู่ใกล้ๆ
for his sweet arrival.
สำหรับการมาที่แสนหวานของท่าน
Feelings of love and togetherness
ความรู้สึกของความรัก
continue
และมิตรภาพอันอบอุ่น
when we see each other
ดำเนิน ไปอย่างต่อเนื่อง
again.
เมื่อเรามองเห็นกันและกันอีกครั้ง อะไรเกิดขึ้นภายในครอบครัวยุคทอง ด้วยการทำตามการเปลี่ยนผ่านของแม่หรือพ่อ ฉันเพลิดเพลิน กับการสะท้อนความคิดเกี่ยวกับความละเอียดอ่อนของสิ่งนี้ ไม่มีความจำเป็นสำหรับบทสรุป เพียงแค่สำรวจ สะท้อนความคิด เกี่ยวกับการตอบสนองของสัตว์ และธรรมชาติ ต่อการเปลี่ยนผ่านของดวงวิญญาณ จากเครื่องแต่งกายหนึ่ง ไปสู่เครื่องแต่งกายถัดไป
Consciously creating a golden world.
สร้างโลกสีทองอย่างมีสติ